ช่วงไลฟ์สตาร์ ไลฟ์สไตล์ สวีดัสสวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับไลฟ์สตาร์ ไลฟ์สไตล์ที่จะพาคุณผู้ชมไปสืบเสาะว่าเหล่าศิลปินเขามีกิจกรรมยามว่างอะไรกันบ้าง และในวันนี้ก็ถึงคิวของสองสาวบลูเบอรี่อาร์สยาม ได้แก่หนูเล็กบลูเบอรี่อาร์สยาม และออมบลูเบอรี่อาร์สยาม เจ้าของเพลงดังอย่างชิมิ เจ้าที่แรง และผลงานล่าสุด ขอดีๆ อย่าวิ่งราว ซึ่งกิจกรรมยามว่างของทั้งสองสาวจะเป็นอะไรนั้น ตามเจเจไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราบลูเบอร์รี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกๆท่านนะคะ มาที่นี่เลย
ที่ FBT Fitness เพราะว่า
ค่ะ
เราสองคนนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาดูไลฟ์สตาร์ ไลฟ์สไตล์ของพวกเรา
แล้ว
ว่าเวลาว่างของพวกเรานี่ทำอะไรกันคะ
เราก็ต้องบอกว่าเราออกกำลังกายแบบไหนบ้าง เพราะว่าหุ่นเราเนี่ย firm ได้ขนาดนี้ เรามีกล้ามขนาดนี้ ขนาดผู้ชายเองยังทักเราเป็นกระเทยเลย
เดี๋ยว มันดีตรงไหนคุณผู้ชมคือ
ภูมิใจ
จริงๆแล้วเนี่ยที่พวกเราสองคนผอมหุ่นดีอย่างงี้ฟิตเนสนะคะฟิตเนสเพราะว่าออกกำลังกายค่ะเป็นสิ่งที่ดีอย่างบริหารสายตา
พอเห็นพอสายตาปิ๊งผู้ชายโดนใจใช่ไหมมันก็ทำให้การ cardio หัวใจนี้เกิดขึ้นตุ๊บตับตุ๊บตับเห็นไหมล่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วมันจะทำให้เรามีแบบพลังเขาเรียกอะไรพลังใจที่จะแบบออกกำลังกายให้เธอไปออกกำลังกายกันเถอะอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าวันนี้พวกเราเนี่ยจะไปออกกำลังกายอะไรค่ะ
อ่ะ ใช่
วันว่างของสองสาวหนูเล็กและออมก็จะนัดกันมาเข้าฟิตเนสสัปดาห์ละ 4 วัน โดยทั้งคู่จะเล่นกันครั้งละ 3 ชั่วโมง แหมช่างเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะ ทั้งได้หุ่นที่ firm และก็สุขภาพก็แข็งแรงอีกด้วย
เราจะพาคุณผู้ชมนะไปดูว่าเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายอะไรแต่ว่าก่อนอื่นนี่
อ่ะ
เธอเดินมานี่สิ
ทำไมคะ
ดูผู้ชายคนนี้สิ
กล้ามโผกล้าม
อยากจะกัดแขนเล่น
เฮ้ยไม่ได้หรอไม่ได้หรอ
อันนี้เราพาคุณผู้ชมมาแนะนำค่ะคุณครูฟิตเนสของเราวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นเทรนเนอร์สวัสดีค่ะพี่ต้นสวัสดีค่ะ
พี่ต้น นะคะชื่อพี่ต้น จะไปตีเขาทำไม
ไม่เช็คกล้ามค่ะหนูเล็ก
ไปตีเขาก็สวนกันมาทีเดียวเป็นลมเลยนะ ก็วันนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะพาเราไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมจริงๆแล้ววันนี้ผมก็เตรียมโปรแกรมไว้ให้สองสาวเรียบร้อยแล้วครับเป็นการเล่นทั่วร่างกายเลยครับผม
ทั่วร่างกาย
ใช่ครับ
ทั่วร่างกายด้วยอ่ะ
พี่เขาบอกว่าเป็นการเล่นทั่วร่างกาย
โอ๊ยหนูชอบมากเลยอ่ะเล่นทั่วร่างกายอ่ะ
ไม่อยากจะคิดเลยค่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวต้องตามเราไปดูแล้วแหละว่าการเล่นทั่วร่างกายของพี่เขามันจะเป็นยังไงค่ะ
แหม เจ๊ก็อิจฉาสองสาวบลูเบอรี่จังเลยนะคะเนี่ย ได้เทรนเนอร์สุดหล่อกล้ามใหญ่ อย่างพี่ต้นมาช่วย train ให้อย่างเนี้ย เป็นสาวคนไหนก็สู้ขาดใจแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะคะว่า เครื่องเล่นชิ้นแรกที่เทรนเนอร์ต้นจัดให้สาวๆนั้นจะเป็นอะไรกันค่ะ
ท่าแรกก็จะเป็นลู่วิ่งนะครับผมใช้สำหรับ warm up นะครับ
เดี๋ยวพี่ตรงข้างไปแล้วค่ะพี่ต้น
<laughs> พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคครับผมเริ่มเลยครับ
หลังจาก warm up เรียกเหงื่อให้ร่างกายแล้ว เราตามไปดูกันต่อค่ะว่า เครื่องเล่นชิ้นต่อไปที่เทรนเนอร์ต้นจัดให้สองสาว เป็นเครื่องเล่นที่ช่วยบริหารร่างกายส่วนไหนกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นเครื่องต่อไปนะครับเป็นการบริหารหน้าอกนะครับ
แม่ เจเจว่าเครื่องเล่นชิ้นนี้น่าจะถูกใจสาวๆนะคะ เพราะมันช่วยบริหารหน้าอกให้ดูกระชับและเต่งตึง มีหน้าล่ะสองสาวบลูเบอรี่ของเราเลยเน้นเครื่องนี้เป็นพิเศษกันเลยนะคะเนี่ย และเครื่องเล่นชิ้นต่อไปที่เทรนเนอร์แนะนำให้ทั้งสองสาวก็คือ เครื่องเล่นบริหารต้นขา
ตอนนี้เราก็มาถึงกล้ามเนื้อส่วนล่างกันบ้างครับเป็นการบริหารขานะครับผมทำให้แข็งแรงขึ้นเวลาเราเต้นหรือว่าร้องเพลงอะไรก็จะช่วยให้เราไม่เหนื่อยง่าย
ได้กระชับต้นขาให้สวยเพรียวได้รูปกันไปแล้ว ก็มาถึงเครื่องเล่นชิ้นสุดท้ายที่เทรนเนอร์ต้นจัดให้เจเจว่าเครื่องนี้นะคะสาวๆจะต้องชอบมากแน่นอน
หลังจากที่เมื่อกี้เราออกกำลังกายในหน้าอกแล้วก็ต้นขาไปแล้วนะครับผมก็มาถึงตัวต่อไปที่เราจะเล่นกันก็เป็น กล้ามเนื้อที่สาวๆเนี่ยน่าจะต้องการมากที่สุดนะครับคือหน้าท้องนะครับผมก็ใน1เซตเนี่ยก็จะเล่นประมาณ 15-20 ครั้งนะครับ
โอเค
ใช่
เมื่อกี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย
ทั้งตัวแล้ว
ใช่เราก็จะมาเล่นอะไรสนุกสนุกบ้างทำอะไรสักอย่างหนึ่งเล่นเกม โดยการ plank แข่งกันโดยที่ให้พี่ต้นเทรนเนอร์สุดหล่อของเราเนี่ยเป็นกรรมการ เราต้องมีกฎสิเธอในการเล่นเกม
ทำไม
ใครชนะได้อะไร ใครแพ้ได้อะไร
คนที่แพ้
จ้ะ
จะต้องโดนเทรนเนอร์
ยังไง
กอด แล้วคนที่ชนะ ก็จะต้องกอดเทรนเนอร์
โอ้เจเจอยากจะกระโดดร่วมแข่งด้วยเหลือเกินนะคะเนี่ย แต่เอ๊ะ ทั้งสองสาว ใครจะแพ้ ใครจะชนะ เราตามไปลุ้นกันเลยค่ะ
พร้อมแล้ว
เอาแล้วใช่ไหม
เริ่มเลยนะครับ
พี่ไม่ไหวแล้วพี่อยากโดนกอด
ลงไปแล้ว ปกตินี่เล่นกันตลอดเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะเพราะนี่พอมีกติกาขึ้นมานางล้มก่อนเลยอะ
โอเคครับผลการตัดสินของเรานะครับน้องออมครับเป็นฝ่ายชนะนะครับผม
เย้
ก็คือน้ำก็ไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
ก็ยังไงนะคะ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยเนาะกับพวกเราสองคนบลูเบอร์รี่
ค่ะใช่แล้ว
อาร์ สยามนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เร็วๆนี้จะมีเพลงจากอัลบั้มสโมสรชิมิด้วย
ใช่ชื่อเพลงว่า
โสดอยู่
โสดอยู่รู้ยัง
ติดตามได้นะคะทางช่องสบายดีทีวีนะคะ แล้วก็หรือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือทาง YouTube นะคะอาสยามมิวสิกเนาะ
ใช่แล้วรับรองได้ติดตามผลงานของพวกเราอย่างแน่นอน
แล้วก็วันนี้นะคะเราทั้ง
ค่ะ
3 คนก็ต้องขอขอบคุณที่นี่เลยฟิตเนสนะคะ
ค่ะ
ก็คือ FBT Fitness Center นะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะเทรนเนอร์สุดหล่อหุ่นล่ำพี่ต้นนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ เดี๋ยวก่อนพวกเราจะลาไปนะ เราจะได้ของรางวัล
ใช่ เรา พี่ต้นพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ดูหน้าพี่ต้นกัดฟันพูดมาเลยพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะ
ชะนีพวกเดียวกัน
ชะนีพวกเดียวกันแสดงว่า เป็นเกย์ดิ เสียดายอ่ะ
และวันนี้ช่วงไลฟ์สตาร์ ไลฟ์สไตล์ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งต่อไปเราจะไปตามดูไลฟ์สไตล์ของศิลปินคนไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ช่วงไลฟ์สตาร์ ไลฟ์สไตล์